โอเคครับ หลังจากเมื่อวานที่ผมทำป๊อปเปล่าไปแล้วให้ดู ไปแล้วนะครับ รีวิวเมล็ดพ่อครัว mushroom popcorn พ่อครัวจะมีทั้ง butterfly แล้วก็ mushroom นะครับ วิธีการสังเกตว่าเป็น mushroom ให้ดูสติกเกอร์ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีตรงนี้เป็นกระสอบแบบนี้เปล่าๆก็คือเป็น butterfly ส่วนล็อตให้ดู สังเกตว่า จะมีกระสอบจะมีสองฝั่งนะครับ ให้ดูฝั่งที่มีสติกเกอร์ mushroom popcorn ลงมาข้างใต้ เลขล็อต อันนี้จะเป็นกระสอบเดียวกับเมื่อวานที่ถ่ายให้ดูไปแล้ว วิธีการดู lot number คือนี่ครับ ด้านบนสุด 4545/B หรือว่า 4545/B ให้ดูเมล็ดข้างในรอบ เมล็ดสีส้ม ใสหน่อยครับ โดยปกติ ตัวเมล็ดพ่อครัวเขาจะเป็นส้มแบบส้มขุ่นๆเนาะ ล็อตนี้จะเป็นส้มออกใส แต่ว่าจะไม่ได้ใสเท่าตานกนะครับ แต่ว่าจะเป็น สีส้ม เม็ดกลมใหญ่ อันนี้จะเป็นสูตรหวาน จะดูว่าคุณภาพการคั่วหวานออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อวานคั่วป๊อปเปล่าไปแล้วก็คือผ่านแล้ว เรามาดูหวานกัน ให้ดูสวยอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว Pop Weaver เมล็ดที่ได้จะใหญ่กว่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์กลมจะสูงกว่าครับ ถือว่าล็อตนี้สวยเลย โอเคครับ